นี่ฮะคือมุมพักผ่อน ของบ้านเรานะคะ ของคุณบอยเขาเป็นมุมเลี้ยงนกนี่สองตัวนี้มาเป็นตัวบุกเบิกเลย ที่ทำให้ตอนหลังห้องเก็บของห้องนี้กลายเป็นห้องเลี้ยงนก ป้อนข้าวนกเมียไม่เคยป้อนเลยข้าวอ่ะ
ทุก4-5 โมงเย็นออกจากบ้านหายไป ไม่รู้บินนกหรือว่าไปหาใคร
มันมีคนที่แบบไปบินแล้วนกไม่กลับมามั้งไหม
ก็มีฮะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็อาจจะต้องรอคนใจดี ที่ไปเจออะไรแบบเนี้ยโทรมาเพราะว่า จริงๆอะนกพวกเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมครับถ้าแบบหลุดไปเจอใครอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีเบอร์โทรตรงห่วงขาเนี่ยมันจะมีเจ้าของ
อืม
ก็แบบว่าอยากให้แบบโทรหาเจ้าของเพราะมันหนึ่งนกมันมีราคาแล้วก็เขาก็รักเหมือนลูกอ่ะมันเหมือนแบบคนในครอบครัวเป็นสมาชิกในครอบครัวเขาเนี่ย
อืม
เพราะเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ไม่นี่สองตัวนี้เท่าไหร่
ตอนที่ซื้อมาเนี่ย28,000
ตอนแรกบอกไม่กี่พันไง
แต่พวกนี้ไม่กี่พัน
ตอนซื้อลูกนกมา แล้วตอนนี้ขายได้เท่าไหร่
นกลูกป้อนเนี่ยก็จะประมาณ31,000เนี่ยครับ
อ๋อ
ขึ้นเพราะนกมันเป็นนกแบบหายากแล้วเป็นนกฤดูน้อยมันมีน้อย
วันไหนหมุนเงินไม่ทันเราเอาไปขายได้ไหมเอาไปขายก่อน อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปบินนกกันนะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆไปด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันจ้า Tara ครับ แต่งตัวหล่อจังเลย โอ้โห หนุ่มเซเว่นนี่นะ เราจะไปไหนกันครับลูก
พานกไปเที่ยว
พานกไปเที่ยวเหรอ เอามีโยกับมีเกี๊ยวไปใช่ไหมครับ Tara บอกทุกคนเลยทุกคนครับ ตาม Tara ไปเที่ยวนะครับ
คนขาตามกันมาไปเที่ยวเลย
ลุยเลย
ดูเลย
ปุนปุนมองกล้องมองกล้องด้วย
ปุนปุน
ไปขึ้นรถ ไป วายุอยู่ไหนอะวายุอยู่ไหนนะ อ้าว Where is วายุอุ้ยนี่ก็หนุ่มเซเว่นเหมือนกันนี่นะ
ไปดูบานาดาดัง
ได้ วายุจะไปเที่ยวเหรอ
ไปดูบาตัดไปดูบาตัด
พานกไปเที่ยว
ไปดูบาตัด
โอเค โอเค เดินทาง เดินทางไป เดินทาง let's go
ไปด้วยมา
นี่แหละฮะเจ้าสองตัวนี้นี่คุณบอก็เลี้ยงไว้มีหยกกับมีเกี๊ยวตอนแรกมีตัวเดียวตอนนี้มีสองตัวละ จะไปบินใช่ไหมลูก จะไปบินใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันนะเดี๋ยวไปดูว่าคาเฟ่แบบว่าที่นกบินอย่างเงี้ยเป็นยังไง คนที่ไม่เคยเลี้ยงนกก็จะงงๆนะ คนที่เลี้ยงนกก็จะแบบชอบมากเลย โอเค เดินทาง A B C D
E R D
H I
I J J
L P Tara ทำอะไรอยู่ครับ
เล่นของเล่น
มันคืออะไรครับ What is this?
กีตาร์เฮลิคอปเตอร์
Helicopter วายุหล่อไหม
ไปดูตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก ใครวะ
ไปดูตัวใหญ่ไม่ได้ Tara ตัวใหญ่ไปดูตัวใหญ่
ทั้งสองคนตัวใหญ่
Tara ตัวใหญ่ไปดูตัวใหญ่
ทั้งสองคนตัวใหญ่และแข็งแรง ตอนนี้เราถึงแล้วต้องทำยังไง
อูเย่
เอ้ยเย่ถึงแล้วทำยังไงครับ
ทูเว
<laughs> ทูเวอะไรหรอ ไปลงไปเราไปดูซิว่า จะมีนกเยอะขนาดไหนไปค่ะ ถึงแล้วเราไปดูว่า ข้างในเป็นยังไง โอ้เครื่องบินบินผ่านพอดีเลยไม่เราพาเด็กๆขึ้นไปนั่งห้องแอร์ข้างบนก่อนสั่งของกินกันดีกว่า ระวังนะลูกอึ๊บ โหกว้างมากเลยนะ นู่นเนี่ย ข้างหลังมีฟาร์มด้วย โอเคเอาข้างบนก็มีที่นั่งเอาไปขอบคุณครับ คนเพียบเลย ระหว่างรอให้แดดร่มเพราะว่าตอนนี้ยังร้อนอยู่เด็กๆกินอะไรกันอยู่ครับ
กินไอติม
รสอะไรครับ
รสสตรอเบอรี่
แล้วอร่อยไหม
อร่อย
วายุกินอะไรครับ กินไอติมเหรอ
ยำ
ยัมมี่ไหม งำด้านหลังมีตัวอะไรลูกหนูเห็นป่ะด้านหลังมีตัวอะไรแพะหรือเปล่า
ซ้ายขา
แพะเนาะแพะหรือแกะ แพะเหรอลูกเดี๋ยวรอแดดร่มแล้วลงไปดูกันนะครับ เอามาถ่ายรูปถ่ายรูปกันระวังลูกระวัง Tara ลงดีๆ ไหนเขามีการโพสท่าด้วยนะ เดี๋ยวดู เขามีท่าเขามีท่ามา Tara ถ่ายรูปกับน้องหน่อยลูกไปยืนข้างๆน้อง Tara วายุหันมาลูก Tara ยืน มาเร็วหนึ่ง หนึ่งสองสาม <laughs> พอจะได้รูป นกเที่ยวมาบินพันอะไรนะ
1,000 กว่าบาท
กวนตีนนะ
เชนัดมาคอครับ
เซนักมาคอตัวผู้ตัวเมีย
ก็ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งเอามาบินที่นี่ นี่ค่ะคือสมาชิก ที่เขาเลี้ยงนกนะคะก็จะมานัดอยู่ในกลุ่มรวมตัวกันเขาก็จะมาปล่อย บินแล้วก็จะเรียกกลับ คนเลี้ยงก็จะชอบนะ มีกรงกระต่ายด้วยกระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Rabbit.
โอเค มีเยอะแยะเลยตรงนู้นมีแพะ นู่นโอ้โหเด็กๆเต็มเลย นี่แพะภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
ชีพ
นุ้ยอันนั้นแกะ แพะอะไรโกด
อยากให้คุณ
นี่เขามีรถ ATV ไว้ขี่อย่างนี้ด้วยค่ะ
แม่อุ้ม
แล้วก็มีจักรยานด้วย
อยากให้
โอเคบรรยากาศดีนะแนะนำมาแบบเป็นครอบครัวพาเด็กๆมาแต่มาตอนแบบเย็นๆหน่อยเพราะว่ามาเร็วก็ร้อน นี่เขาก็จะมีแบบ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ หลากหลายโอ้โห ดูนี้ นี่เซตใหญ่เซตใหญ่ สนุกไหมคะ
ดีครับ Tara ครับ
ลากินไอติมอยู่
เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันครับ
โน่นแล้วเขาก็กลับมา Wayu เรียกเร็ว เรียกกลับมาเร็วมียก ดังๆลูกดังๆ
เดียว
เรียกดังๆมียกมีเกี๊ยว
ไม่อยากมีเดียว
กลับบ้านเร็ว
แต่ว่า
โน่นอยู่โน่นลูกอยู่โน่น
คือนกคือปล่อยไปอ่ะแล้วเขาก็จะแบบกลับมา เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ไหนอยู่ไหนอะ <laughs> จะกลับมาไหมจะกลับมาไหม เคยเล่นเล่นแล้วคิดว่ามันจะไม่กลับมามั้งไหม เอามาแล้วใครก็ไม่รู้ ไหนอะนกเรา นี่เปล่าบี
ใช่ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งอะ
น่าจะไปลงตรงไหน
แล้วเวลาลงผิดคออย่างนี้ทำไงเขาก็จะมาคืนกัน
เขาก็จะไล่ใช่จะไล่หรือว่าจะ
แล้วพอลงกับเราเราก็ไปคืนเขา
ใช่
อ๋อ
ต้องเราดูว่าของเราเป็นไหนอยู่
นี่ตรงโซนตรงนี้ก็จะมีแบบสนามเด็กเล่นให้เด็กๆด้วยสไลเดอร์ ชิงช้า ไหนแพะ แพะอยู่ไหน เดินไปลูก เดินไปเลยลูกแม่เดินตามเนี่ย แม่เดินตามไป วายุนี่ เนี่ย
คุณแม่ถือถุงเท้าให้ Tara หน่อย
ทำไมอ่ะ
ขอ Tara ขอถุงเท้ามันเปียก
ดูทำท่า ดูก็ทำท่า ดูเขามองดูเขาเท้าเอวมองพี่เขา รองเท้าพี่ Tara เปียกลูก Tara ครับ เราจะกลับบ้านกันหรือยังครับ จะกลับบ้านหรือยัง
กลับแล้ว
กลับแล้ววายุกลับบ้านยัง กลับบ้านแล้วที่นี่สนุกไหมลูก
สนุก
นกเยอะเลยเนาะ โอเค Tara ปิดคลิปนะบอกเพื่อนๆครับคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับ
คราวหน้าเจอกันใหม่
วันนี้พวกเราลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อน
bye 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 ยกมือด้วย bye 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 แล้วลาก่อนคลิปนี้วายุหามองกล้องเร็ว
วายุบ๊ายบาย
เด็กเพลียกันแล้วแต่ละคนโอเค bye bye กลับบ้านกันยูฮู